สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมสหายพเนจรนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปส่องนกนะครับ วันนี้จะเน้นตัว นกแต้แล้วใหญ่หัวสีน้ำตาลนะครับ เดี๋ยววันนี้เรา ไปกับผมนะฮะ เราจะไปต่อนกด้วยกันนะครับ ว่าวันนี้จะเจอไหม แต่เป้าหมาย เป้าหมายก็คือนก แต้แล้วใหญ่หัวสีน้ำตาลนะครับ ครับไปกับผมครับ นี่ก็ไปส่องนกกับผมนะครับ เป้าหมายก็เป็นนกแต้แล้วใหญ่หัวสีน้ำตาลนะครับ วันนี้ก็อยู่ในหลืบนะครับ ไม่สามารถที่จะเอาภาพชัดเจนมาได้นะครับ เพราะว่าเป็นนกป่านะครับค่อนข้างที่จะไม่เชื่อมนะครับ อ่าก็ไว้โอกาสหน้านะครับ ไปกับผมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ